สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีจ้านะคะ อาจจะไม่แต่งตัวนะ ใส่เสื้อยืดธรรมดานะคะ มาแบ่งปันทำได้ไหมทำได้นะคะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันนะคะ วันที่2คือแบ่งปันคลิปมหากาพย์21 วันนะจ๊ะที่พี่นิดเข้าไปดูแล้วค่ะนะทำให้พี่นิดโชคดีหลายอย่างนะได้ของขวัญของฝากจากจักรวาลเยอะแยะมากมายของอยู่ของกินฟรีๆได้เยอะมาก นะ ตั้งแต่เรียนรู้คลิปมหากาพย์มาที่สำคัญทำให้เรามีความสุขสุขภาพดีมาตั้ง 7-8 เดือน เวลาเราจะเป็นอะไรอ่ะเราอธิษฐานจิตเลยขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำให้ฉันสุขภาพดีค่ะนะคะ นะคะก่อนหน้านี้นะพี่นิดขายของออนไลน์มา5 ปีใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเราปกติเราคิดบวกไงเรารู้อยู่แล้วว่าเราคิดบวกคือเราจะเป็นคนเราไม่รู้ว่าเราใช้กฎแรงดึงดูดด้วยซ้ำนะคะเราจะบอกกับตัวเองว่าเนี่ยของที่เราสั่งมาเนี่ย ขายหมดแน่นอน ไม่พอขายด้วยนะคะนะคะเราก็โพสต์ขายไปแล้วว่างจากการเลี้ยงลูกเราก็โพสต์ขายของค่ะนะคะเราก็ขายได้ตามเป้าหมายนะคะก็ประมาณ5 เดือนเราจะได้ตามเป้าหมายเราก็เดือนละ500ซอง500ซองขายแอปเปิลเนาะได้ทองเดือนละวงก็มีลูกค้าส่วนมากก็เป็นลูกค้าก็มีตัวแทนนะคะตัวแทนก็ไม่ได้เยอะนะคะก็มีลูกค้า ปรับลูกส่วนมากน่ะเป็นลูกค้า ขายมาหลายอย่างตั้งแต่ครีมตั้งแต่สบู่ค่ะนะคะ อยู่ในโลกออนไลน์เห็นเงินในโลกออนไลน์เนี่ยเยอะมากแต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองใช้กฎแรงดูเพราะเรารู้สึกเราปล่อยวางพอเรามารู้ กฎแรงดึงดูดแต่มันก็มีโมเมนต์ที่ว่าเราทำถูกทำผิดหรือเปล่าแต่นะจะมาพูดให้เข้าใจกันง่ายๆค่ะนะคะกฎแรงดึงดูดคืออะไรเป็น เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเขาได้ไปวิจัยนะคะเกี่ยวกับสมองเรานี่แหละนะคะศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสมองว่า เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกนะคะหรือหนังสือก็เรียกว่า The Secret นะคะเพื่อนๆนะคะ นั่นแหละเข้าไปดูใน YouTube ได้หรือไปหาซื้อหนังสืออ่านก็ได้ถ้าไม่เชื่อนะคะเป็น หลักการที่คนรวยระดับโลกที่ทำไมเคยสังเกตไหมคนรวยทำไมรวยเอารวยเอาทำไมคนจนๆอยากจะรวยแต่ทำไมไม่รวยสักทีค่ะนะคะ ที่สำคัญอะที่พี่นิดมาเรียนรู้คลิปมหากาพย์อะพี่ยังไม่ได้จับเงินล้านหรอกนะแต่นะคะ เราเวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเงินล้านนะคะเราโปรแกรมเองจิตใต้สำนึกนะว่า เรามีเงินล้าน เรารู้สึกว่ามีความสุขค่ะ เราไม่มีความเราทิ้งอดีต บางทีเราคุมตัวเองไม่ค่อยได้ขออภัยพริกติดฟันนะ อ่ะนะคะ มันมีแบบ ถ้าเรารู้สึกแบบที่นะคะเรียนรู้เนี่ยนะคะโปรแกรมจิตแบบนี้นะคะมันจะทำให้เรามีความสุขค่ะ อยู่กับปัจจุบันค่ะทุกคนปกติเราจะกังวลอดีตนึกถึงแต่อดีตหลายอย่างบางทีเราก็กังวลอนาคตอ่ะ แต่พอเรารู้กฎแรงดึงดูดอ่ะเราก็ไปเอาอนาคตอ่ะมาไว้ปัจจุบันได้เลยให้เรารู้สึกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะคะเรามีทุกสิ่งอ่ะที่เราต้องการแล้วแล้วมันจะทำให้ตัวเรามีความสุขมากๆอ่ะแต่ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกขาดแคลนอ่ะทุกคน เรามันจะเศร้า เหมือนทำไมเป็นแบบนี้นะคะ นะเราก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนสามารถใช้กฎแรงดึงดูดอ่ะมาใช้กับปัจจุบันอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างให้เรารู้สึกว่าเรามั่งคั่งค่ะ รู้สึกเลยว่าเรามีความสุขมากๆเราสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแต่ก่อนนี้ก็ไม่รู้ค่ะ คนเราจะมีความสุขกับทำยังไงเนาะทุกวันนี้ค่ะลูกกับผัวพี่นะเปิดนะคะ เปิดคลิปญี่ปุ่นของคนเกาหลีเลยไม่รู้เขาทำคลิปตลกค่ะนะคะตลกมากนะคะพี่หัวเราะทุกวันนะคะก็มีความสุขดีนะคะคลิปแบบนี้ก็ไปหาดูได้นะคะในช่อง YouTube ค่ะที่เป็นคลิปที่เขาเล่นแกล้งๆกันแล้วมันตลกดีแล้วหัวเราะขำคิดแต่คิดแตนเลยค่ะเพื่อนๆนะคะมันก็คลายมันทำให้เราคลายสมองเราได้นะนะคะวันนี้คือวันที่2วันแรกนะคะพี่ก็ทำลงไว้ในเพจนี้ก็เลื่อนหาดูเอาแล้วกันอาจจะไม่ได้ทำติดต่อกันเนาะมีทั้งขายของทั้งมาให้ด้วยเนาะที่เพจนี่แหละ แม่นิตยากรโสภานะคะขายทุกอย่างนะ แล้ว วันแรกคือการขอโทษตัวเองนะคะขอโทษตัวเองให้อภัยตัวเองนะคะแล้วก็ ขอบคุณค่ะขอบคุณตัวเราเองค่ะตั้งแต่ทุกได้10อย่างให้ได้10อย่างเนาะวันนี้ก็คือวันที่เราต้องโปรแกรมตัวเองแล้วนะคะ วันที่2เนี่ยก็คือวันขอบคุณที่นอนนะคะ ขอบคุณที่นอนมากๆนะที่นอนอันแสนนุ่มที่ทำให้เรานอนหลับสบายฝันดีอะไรก็พูดไปขอบคุณหมอนอันแสนนุ่มที่ทำให้เรานอนหลับสบาย พูดคำไหนก็ได้นะที่มันรู้สึกดีอ่ะในด้านบวกอ่ะ ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณกล่องสมมติเรามีกล่องขายของใช่ไหมขอบคุณกล่องมากๆนะที่มาแพ็คของให้เราเยอะๆไปไม่ให้มันหมดนะให้เราขายดีๆนะ อ่ะแล้วก็ ขอบคุณลูก ที่น่ารักกับแม่นะทั้งสองคนเลยอะไรก็พูดไปกับเขาอย่างเงี้ยค่ะนะทุกคน แล้วที่มาต่อค่ะนะ อ่ะ พี่อาจจะลืมหน่อยนะอาจจะ จำเหมือนที่แม่คุณสิตาสอนมาได้เราไปดูอีกทีที่คลิปมหากาพย์ที่จะพูดเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องที่พี่ใช้แล้วเห็นผลเนาะหรือบางทีพี่จะขอบคุณค่ะนะคะ พอขอบคุณสมองบอกรักเขาแล้วนะคะวันนี้เราจะมาโปรแกรมตัวเองกัน ส่วนเฉพาะเรื่องเงินนะคะพี่ก็จะขอบคุณเงินที่รักฉันฉันรักเงินเงินทองไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาเราก็รู้สึกว่าเรามีเงิน ขายของออนไลน์อยู่ใช่ไหม ยังไงน่ะ เงินก็จะมาหาเราเยอะแยะมากมาย เพราะเราไม่เคยหยุดทำเลยนะคะ ให้เราคิดบวกว่าเราจะขายดีมากนะคะ คุณก็ขายได้ค่ะนะคะ คนอื่นทำได้ คนอื่นรวยได้ คุณก็รวยได้ คนอื่นขายดีได้ ฉันก็ขายดีได้ค่ะ เวลาเราเห็นใครนะคะ มีชีวิตที่ดีก็จงยินดีกับเขา แล้วเราจะได้ชีวิตแบบนั้นค่ะนะคะ ถ้าเราอิจฉาเราจะไม่ได้นะคะ ถ้าเราหงุดหงิดหัวเสียหรือ บ่นกับเรื่องนั้นๆ มันจะไม่มีทางดึงดูดได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกมีความสุข จักรวาลก็จะจัดให้ วันนี้คุณอยากกินอะไร คุณก็จะได้กิน วันนี้คุณอยากจะขายของดี คุณก็สั่งจักรวาลมาเลยว่า ลูกค้าสั่งออเดอร์ลองใช้กฎแรงดึงดูดดูค่ะนะ พอโปรแกรมแล้วก็ลองใช้กฎแรงดึงดูดดึงดูดให้ลูกค้ามาซื้อเราได้ค่ะนะ วันนี้คือวันที่โปรแกรมเลย เอาเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะ แต่พี่ใส่แสงให้ตัวเองกันนะ เราจะเพิ่มแสง เป็นยังไงบ้างนะคะ พยายามให้แสงแบบ มัน พี่ว่ามันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวขอโทษนะ มันอยู่ที่แสงอะไรทุกคน มันอยู่ที่ตรงไหนเนี่ย ขนาดเปิดอันนี้แล้วนะเนี่ย เราก็อยากจะให้แบบเห็นหน้าเราแบบใสๆเลยเนาะ อุตส่าห์ซื้ออันนี้มานะคะ ซื้อขาตั้งกล้องแล้วก็มีไฟมา ไม่เป็นไรหรอกนะ ช่างมัน แต่เราเต็มใจที่จะมาให้นะ วัน พี่นิดได้แล้วค่ะนะคะ ภายใน1เดือนใช่ไหม 1เดือนนั้นน่ะนะคะ 30,000 ค่ะ เงินเข้ามาถาโถมมาหาเรานะคะ แปลกๆนะคะ เราสามารถใช้กฎแรงดูดดึงดูดเงินมาจากที่ทุกทางไม่แค่ทางการขายออนไลน์ค่ะ ทางการขายออนไลน์คุณก็สามารถทำได้ แต่เราต้องใจใหญ่อะนะคะ ถ้าเราจะอยากได้เงินหลักล้านนะพี่นิดพอพี่นิดเรียนรู้แล้ว เราต้องพอเราเรียนรู้ปุ๊บ เราต้องสวมกันเป็นแบบที่แม่ครูสีตาสอนเลยค่ะ พี่นิดเข้าใจนะ แต่บางทีเราทำไม่ได้แบบนั้น ก็ไม่เป็นไรหรอก หลักๆค่ะ ที่พี่เรียนรู้คือ พี่มีความสุขค่ะนะ สิ่งที่พี่ต้องการคือ แล้วพี่อยากจะให้คนอื่นเนี่ยที่พี่มาแบ่งปันนะคะ พี่อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขออภัยนะ มันอยากให้แสง ให้ใบหน้าตัวเองอะได้สดใสเข้าใจไหมทุกคน <laughs> แล้วมันจะได้มีแรงที่จะไลฟ์ที่จะพูดอะนะคะ คือเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีความสุขจากข้างในใจค่ะ คุณเคยเป็นไหมที่แบบนั่งตรงไหนก็ไม่มีความสุข แล้วมันรู้สึกว่ามันปวดหัวมากๆอ่ะ พอเราเรียนรู้แล้วค่ะ เราหายปวดหัวค่ะ เราโล่งเราสบายใจรู้สึกปล่อยวางเป็นรู้สึกให้อภัย คนอื่นเป็นให้อภัยตัวเองได้ แล้วยิ่งไปซื้อหนังสือมาอ่าน ยิ่งซื้อหนังสือตัวนี้มาอ่านแล้วมาเจอตรงที่เขาว่าเรื่องการผ่อนคลายเกี่ยวกับสมองอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้คนที่ได้มาเจอเราอ่ะให้เขามีความสุขให้เขาได้ระลึกรู้ว่า สมองอ่ะ ถ้าเราเครียดมากๆค่ะนะคะมันไม่ดีค่ะทุกคน เราจงมีความสุขให้ตัวเองนะคะอย่าไปกังวลกับเรื่องคนอื่นมากๆนะคะให้กังวลเรื่องตัวเองก็ไม่ต้องกังวลค่ะให้ปล่อยวางค่ะนะคะแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ตัวเองมีความสุขเถอะค่ะนะคะสงสารสมองนะคะเพราะพี่เคยเป็นคนนั้นมาก่อนค่ะคนที่ไป คิดมากเรื่องตัวเองไม่พอคิดมากเรื่องคนอื่นด้วยกังวลใจอย่างนู้นอย่างนี้สารพัดค่ะจนทำให้ เรารู้สึกว่าเราไม่รักตัวเองนะตอนนั้นค่ะเนี่ยเราก็เลยอยากให้ทุกคนว่าให้ทุกคนรู้แบบรู้ กฎแรงดึงดูดค่ะให้ทุกคนได้รักตัวเองมากๆขึ้นนะคะทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะนะคะ เพราะว่าที่เรามาแบ่งปันอะนะคะถึงเราจะยังไม่ได้จับเงินล้านอนาคตก็ไม่แน่นะคะ แต่เราแค่อยากจะมาให้ทุกคนว่า ทำแล้วมันมีความสุขจริงๆค่ะ วันนี้เราเริ่มโปรแกรมกันเลยนะเพราะว่ามันไป10 นาทีแล้วนะคะมันจะนานเป็นชั่วโมงนะ นะคะตัวอย่างเช่นคุณอยากจะเป็นอะไรอ่ะวันนี้คุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณอยากจะขายของดีเลยใช่ไหมคุณก็โปรแกรม นิดเธอรู้หรือเปล่าไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองขายอะไรก็ขายดีโพสต์มากโพสต์น้อยก็ขายได้ขายดี พี่นิดเคยคิดแบบนี้กับตัวเองค่ะนะคะ แต่ตอนนี้เราได้มาฟังการโปรแกรมกับแม่ครูสิตาใช่ไหมสมมติว่าคุณอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ออนไลน์ใช่ไหม นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอคือซูเปอร์สตาร์ออนไลน์ชัดๆนะคะคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์ออนไลน์เขาต้องแต่งตัวดูดีเนาะทุกคนอ่ะ มีเสน่ห์อ่ะนะคะ พูดอะไรก็ได้ไปกับตัวเองนะคะแล้วก็สวมการเป็นแบบนั้นเลยนิดเธอรู้หรือเปล่ายิ่งเธอสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่เธอยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมายทั่วโลก นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอคือผู้หญิงที่โชคดีทุกด้านของชีวิต นิดเธอรู้หรือเปล่า เธอคืออัจฉริยะร่างกายเธอสุขภาพดีมากๆนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอมีผิวพรรณที่หน้าใสหน้าเด็กลงทุกวันเลยนะ นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอคือคนที่ตลกมากและยิ้มเก่งมากนิดเธอรู้หรือเปล่า เอาอะไรอีกนะคะ หลักๆอ่ะนะคะเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมหรือคุณเป็นใครก็ช่างคุณอยากค้าขายดีคุณก็บอกว่าให้คุณค้าขายดีคุณอยากจะให้ลูกค้า มาซื้อของคุณเยอะๆนะพี่นิดเคยโปรแกรมนะคะขายของตลาดนัดใช่ไหมนะคะ จุดธูปขอพรเจ้าที่เจ้าทางแล้วเนาะ พี่นิดก็รู้สึกเลยว่าลูกค้าจะมารุมซื้อของพี่เยอะมาก พี่มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจเลยว่าของที่เอาไปขายฉันขอบคุณแล้ว ลูกค้าจะมาซื้อเยอะมาก แม่นางกวักอ่ะจะเสกลูกค้ามาซื้อของให้ฉันเยอะมาก คุณรู้หรือเปล่าว่าโมเมนต์ที่พี่รู้สึกแบบใช้กฎแรงดึงดูดอะปล่อยวางค่ะนะแล้วก็รู้สึกว่าลูกค้ามาร้านเราเยอะมาก มาเยอะแบบนั้นจุดธูปเสร็จไหว้ศาลที่ตลาดนัดใช่ไหม ลูกค้ามาจากไหนไม่รู้ทุกคน มารวมเป็น10-20 คนมาที่ร้านเราอ่ะ เนี่ยเราต้องเชื่อมั่นเชื่อใจในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตด้วยค่ะนะ อธิษฐานจิตเรื่องเงินก็ดันได้เรื่องเงินทุกคน อธิษฐานจิต เรื่องแฟนให้แฟนน่ารักพูดจาดี ให้ลูกน่ารัก ฉลาดฉลาด มีความสุขอะไรเงี้ย ได้ อธิษฐานขอบคุณกับข้าว ลูกเขามีคนเอากับข้าวให้ฟรีๆบ่อยมาก อธิษฐานขอบคุณเสื้อผ้า มีคนเอาเสื้อผ้ามาให้เราขายได้เงินเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนนะคะ เราไม่เคยรังเกียจ เสื้อผ้ามือสองไม่เคยค่ะนะคะ เพราะเราได้ดูได้กินกับของมือสองนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากปกติเสื้อผ้าบางตัวเอาไว้เฉยๆก็ไม่ได้ใช้ เอาไปขายก็ได้เงินตั้งหลายพัน มากกว่า 3,000 นะคะ หรือกระเป๋าที่ได้มาเยอะแยะมากมาย ขอบคุณแล้ว สมองนั้นเปิดค่ะ เราคิดออกว่าจะเอากระเป๋าที่มีอยู่ไม่ได้ใช้เลยจะไปทำอะไรดี ก็เอาไปขายก็ได้เงิน เชื่อหรือไม่ <laughs> พี่ได้เงินจากของในบ้านเนี่ย เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ เป็นวันที่โปรแกรมตัวเองค่ะ คนอยากได้แบบไหนอ่ะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงินเงินทองไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันได้รับเงินหลักล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันมีสมองเงินล้าน ไม่ว่าจะขายอะไรก็ไม่พอขาย ขายอะไรก็ขายดี ลูกค้าโอนเงินสั่งซื้อสินค้าของฉันกลางอากาศ ลูกค้าฟรีออเดอร์สินค้าฉันเป็นล้านล้าน คุณอยากได้อะไร คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันได้รับแล้ว พูดจากเขาเรียกอะไร ให้พูดจากหัวใจเรา มันถึงจะได้ในสิ่งที่อธิษฐานเหมือนวันนี้คุณมียักษ์จินนี่นะคะ ขอพรอะไรก็ได้แบบนั้น ถ้าเชื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะได้ในสิ่งที่เราขอ แต่ถ้าวันนี้เราส่ง ความหงุดหงิดออกไปให้ยักษ์จินนี่ เฮ้อ แม่อยากได้เรื่องหงุดหงิดเหรอ เขาก็จะส่งเรื่องราวหงุดหงิดมาให้เรา แต่ถ้าเรายิ้มเราสนุกเราเฮฮา เราก็จะได้เจอคนแบบนั้น สมมติว่าเรามีใครที่มาทำให้เราเกลียดนะ หรือเขาเกลียดเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ เราไปทำให้เขาเกลียด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราปล่อยวางค่ะนะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้อภัยเขาแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะนะคะ ที่เหลือเราก็ทำหน้าที่ของเราไปค่ะนะคะ จบไปค่ะนะคะ แค่นั้นเองค่ะนะคะ ขอแค่ เนี่ยเราสามารถสั่งให้ชีวิตเราเป็นยังไงก็ได้นะคะ อยู่ที่ตัวเรา แต่สิ่งหนึ่งอะนะคะ พี่อยากจะเตือนค่ะ ถ้า เราอย่ารับเรื่องลบเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เหมือนที่นิทานนะมันก็มีบ้าง ถ้าเวลาเราเผลอไปรับมาบ่อยๆอ่ะมันจะกลายเป็นคนอื่นซะงั้น จากที่เราเคลียร์ตัวเองให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองโชคดีอ่ะ ให้ชีวิตเรากำลังดีขึ้นดีขึ้นแล้วอ่ะ อยู่ดีเราไปรับเรื่องราวจากบางทีไปดูทีวี เรื่องลบๆหรือบางทีเราไป เขาเปลี่ยนคนเดียวเป็นตัวเราคนเดียวไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่นมากมาย เปลี่ยนแค่ตัวเราคนเดียวอ่ะ ในบ้านหนึ่งหลัง เปลี่ยนแค่คนคนเดียวอธิษฐานจิตได้ยกโคตรอ่ะ นะรู้แค่คนเดียวอ่ะ เราสามารถอธิษฐานจิตอ่ะ ในสิ่งที่เราต้องการได้เลยอ่ะ ขอแค่เชื่อ ขอแค่ทำตามกฎแรงดึงดูดอ่ะ คุณจะได้ง่ายมาก เหมือนเคยไหมเวลาอยากจะขึ้นรถเมล์รถสองแถวอ่ะ อธิษฐานจิตล่วงหน้าไปเลยว่าพรุ่งนี้นะ ขอให้ หรือไม่กี่วินาทีขออธิษฐานจิต ให้ลูกมีที่นั่งสบายสบายด้วยไหม เหมือนว่าเรามีรถเองอ่ะ ก็มีที่นั่งจากที่ไม่เคยได้มีที่นั่ง เห็นไหมทุกคน เราสามารถอธิษฐานจิต ขอ พูดบ่อยๆพูดจนมันเกิดขึ้นจริง ขอบคุณจักรวาลที่จะให้ลูกมียอดขายหลักล้าน มีลูกค้าฟรีออเดอร์ ให้เงินเป็นล้านๆจากการช่วยเหลือผู้คน ขอบคุณจักรวาล ที่จะให้ลูกขายของดีๆ ยอดขายปังๆ มีเงินเข้าทุกวัน มีเงินรายรับหลักแสน เดือนละแสนง่ายๆสบายๆ จากการแบ่งปันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนอ่ะ การที่เขาเรียกว่าคุณค่าให้ผู้คนเนี่ยนะคะ ภาษาคนรวยเขาเอ่นว่าสร้างคุณค่าเนาะ อย่างถ้าอย่างพี่ขายของเขาเรียกโค้ชขายของนี่แหละ การขายของเนี่ยคือการสร้างคุณค่าให้กับผู้คน วันนี้เราช่วยให้คนคนนึงมีอาการเหล่านี้ใช่ไหมแล้วเขาหายไปอ่ะ เหมือนวันนี้พี่นิดได้มาแบ่งปัน วันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า มีปัญหาคล้ายกับพี่อ่ะ หรือไม่มีก็ช่าง หรืออาจจะมีข้อใดข้อหนึ่งอ่ะนะคะ หรือคุณสามารถไปโปรแกรมในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ คุณอยากจะให้แฟนคุณดีแบบไหน คุณอยากจะให้ตัวคุณแบบดีแบบไหน คุณอธิษฐานจิตเลย สมมติว่าเราอยากเป็นคนดีแบบไหน ลูกขออธิษฐานจิตให้ตัวเองเป็นคนดี มีความสุข คิดดีพูดดีทำดี รับแต่เรื่องราวดี มีแต่มิตรดีๆอยู่รอบข้าง ค้าขายดี เจอแต่ลูกค้าดีๆ เจอลูกค้าที่โอน สั่งปุ๊บโอนปั๊บ เอาแบบนี้เลยค่ะนะคะ เรายังไงเรา ถ้าเราเชื่อมั่นเชื่อใจว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์และจริงใจอ่ะ ยังไงลูกค้าก็โอนนะได้ของแน่นอนนะคะ เนี่ยเราสามารถ ขายของออนไลน์ก็เหมือนกัน เราต้องจงมีความสุขในทุกวัน สมมติว่าวันนี้เราลุกขึ้นมาโพสใช่ไหมนะคะ โพสต์แล้วพี่บอกเลยว่าถ้าคุณมาขายกับพี่นิดนะ คุณโพสต์ปุ๊บก็ขายได้ปั๊บเลย นะคะบอกเลยค่ะบางคนอาจจะคิดว่าไม่กล้ามาขายเพราะว่าขายไม่เป็นหรือขายไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ถ้าเรียนรู้คลิปมหากาพย์ถ้าได้มาติดตามพี่เนี่ยแค่นี้คุณก็เข้าใจในการขายแล้วค่ะขอแค่คิดบวกยังไงก็ขายได้ขายดีขอแค่ลองใช้เองยังไง ใช้ดีเห็นผลก็ขายได้อยู่แล้ว วิธีการโปรแกรมจิตเนี้ยค่ะเราสามารถ เอาไปใช้ได้ทุกเรื่องของชีวิตเลยนะคะ ไม่เชื่อลองอธิษฐานจิตดูขอบคุณร่างกาย ทุกเช้าเย็นนะคะ เกิน21วันค่ะต่อไปนี้ชีวิตเราจะมั่งคั่งมีแต่มั่งคั่งคนอื่นเขายังอยู่ที่ ปัจจุบันค่ะ คนอื่นเขาอาจจะแคร์เรื่องเศรษฐกิจต่อไปนี้ใครที่ได้มาเจอพี่ค่ะคุณจะไม่ต้องแคร์เศรษฐกิจค่ะ เศรษฐกิจของคุณจะดีมากขอแค่เชื่อทุกเช้าอธิษฐานจิต ให้ต่อไปนี้ให้เงินทองของเราเพิ่มพูนทวีคูณ ไหลมาเป็นล้านล้านไม่ต้องไปอายใครค่ะเราอยากได้เงินล้าน เราพูดถึงมันบ่อยๆ แล้วก็ลงมือทำยังไง มันต้องเป็นวันของเราค่ะนะคะทุกคนเราสามารถอธิษฐานจิตในสิ่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ และที่สำคัญเวลาอธิษฐานจิตนะคะต้องอธิษฐานในขณะที่เรามีความสุขเปิดเพลงคลาสสิกไปด้วยนะคะหรือไปฟังเพลงเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดก็ได้ที่เขามาแบ่งปันมีคนติดตามเป็นแสนๆและล้านคนนะคะ หรือที่แม่ครูสิทธาสอนก็ได้ค่ะนะคะ นี่แหละนะคะ วันวันหนึ่งเนี่ยคนเราคิดได้เป็นพันเรื่อง แต่ถ้าวันนี้เรามาคิดเฉพาะเรื่องที่เราต้องการนะ แล้วทำให้ชีวิตเราโชคดีอ่ะมีความสุขค้าขายดีขึ้นเอาไหมคะถ้าเป็นพี่นิดพี่เอาค่ะนะคะ บ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีค่ะนะแล้วก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปค่ะ ที่หลักๆค่ะมีความสุขสุขภาพดีค่ะนะคะ